หลังจากที่ทำการแก้ไขพัดลมไม่หมุนเนาะของลูกค้าจังหวัดยะลา ที่ได้ส่งมาให้ทางเราแก้ไขให้ก็จัดการเรียบร้อยนะครับ นี่ทดสอบอยู่ ในนี้พัดลมหมุนอยู่นะครับหมุน นี่คือเป็นการทดสอบเนาะ ในเรื่องของการทำงานของพัดลม เดิมๆไม่หมุนเลยนะครับเปิดขึ้นมาเนี่ยเกิด Fan Error เลยนะครับถ้าเปลี่ยนพัดลมตัวนี้ก็หลายพันเหมือนกันนะครับ ถ้าลองซ่อมดูถ้าแก้ไขได้ซ่อมได้ก็จะซ่อมให้นะถ้าแก้ไขไม่ได้ซ่อมแล้วไม่หมุนไม่อะไรเลยเราก็ทำการเบิกอะไหล่ให้นะครับลองดูเนาะถ้าเครื่องไหนมีปัญหามาส่งมาให้เราดูได้นี่คือทำการถอดประกอบทุกจุดเลยผมได้ทำการ recheck ให้ทุกจุดฟื้นฟูให้ทุกจุด ทำความสะอาดให้ทุกจุดเลยจริงๆนะครับสำหรับเครื่องไหนที่ส่งมานะครับก็อย่างน้อยก็จะได้ความ สะอาดนะครับพร้อมใช้งานพร้อมลุยต่อไปได้ยาวๆเลยนะครับได้ ทำการให้ เปลี่ยนซิลิโคนเปลี่ยน thermal paste ต่างๆให้ลูกค้านะครับทำความสะอาดทุกจุดเลยแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆที่ลูกค้าแจ้งมา ได้ เกือบทุกจุดเลยนะครับสำหรับ ThinkPad ทุกรุ่นนะครับส่งมาดูนะครับแก้ไขได้ก็คือแก้ไขแก้ไขไม่ได้ก็คือเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็จะได้ทำการแจ้งลูกค้าไปโอเคสำหรับ เคสนี้ก็จะได้ทำการประกอบส่งคืนลูกค้าครับขอบคุณครับ มานะครับอันนี้คือ ประกอบพัดลมเข้ากับ Heat Sink เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนซิลิโคนผมก็ประกอบลงเมนบอร์ดเรียบร้อยเนาะ ก็จะได้ทำการ test และนี่คือ test ครบ1ชั่วโมงแล้วก็ได้มารีวิวให้ได้ดูกัน พัดลมตัวนี้ไม่ได้เสียนะครับก็ต้องทำการเคลียร์บางอย่างนะครับเพื่อให้เขาหมุนได้ smooth แล้วก็ใช้ต่อได้ยาวๆเลยแต่ถ้าเสียก็เบิกอะไหล่ สามารถเปลี่ยนได้ ตัวนี้อยู่ประมาณเกือบๆ 2,000 นะ ตัวพัดลม X220 X230 อันนี้คือ test โดยการเปิดคอมพิวเตอร์นะอันนี้คือใช้เปิดเฉพาะตัว เมนบอร์ดนะครับไม่ได้เกี่ยวกับอะไร นี่นะครับผมต่อ DP port อยู่โดยใช้สาย DP port แล้วก็ออกจอนี้นะครับ เพื่อ test พัดลม โดยเฉพาะ ก็โอเคนะครับ ผ่านการทดสอบ1ชั่วโมงเรียบร้อย ผมก็จะได้ทำการประกอบลงไปในตัวเครื่อง นะครับแล้วเดี๋ยวมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้คือเสียงพัดลม Full Speed นะครับ จะเห็นว่าทำงานตามฟังก์ชันนะผมได้ ทำการ ทดสอบตัว CPU 100% ครับ ไอความร้อนออกมาแล้ว เสียงก็ไม่รบกวนนะครับ จะดังอยู่เบาๆแบบนี้ ก็เอาโทรศัพท์เข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ อันนี้คือโอเคแล้วนะครับสำหรับพัดลมนะ